สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้ามิตรจะมาทำ เนื้อไก่ผัดพริกขี้หนูนะคะ ก็จะมีเนื้ออกไก่ค่ะป้ามิตรใช้เนื้ออกไก่ หรือท่านใดจะใช้เป็นพวกปีกบนหรือว่าปีกกลางก็ได้นะคะ จะมีกระเทียมพริกขี้หนูเดี๋ยวเราเอาไปตำนะคะ แล้วก็จะมี พริกเหลืองใบมะกรูด ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย เกลือขอโทษค่ะ น้ำตาลค่ะ ส่วนไก่เดี๋ยวเราจะหมักด้วยเกลือนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ หมักเกลือนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปปรุงทีหลังนะคะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ รอให้ น้ำมันร้อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอาไก่ลงไปทอดให้เหลืองทั้งสองด้านเลยนะคะ ตอนทอดไก่เราก็จะทอดด้วยไฟ ค่อนข้างแรงนะคะ ไก่เราก็จะได้นุ่มค่ะ จะไม่แข็งกระด้างนะคะ ไก่เราเหลืองแล้วนะคะ ตักขึ้นพักไว้ก่อนค่ะ น้ำมันเราก็จะตักขึ้นนะคะ จะเหลือไว้นิดหน่อยในกระทะนะคะ ต่อไป เราก็จะเอา พริกกับกระเทียมที่เราตำนะคะ ใส่ลงไป ผัดให้หอมเลยค่ะ ผัดให้หอมนะคะ แล้วก็พอหอมแล้วเราก็จะเติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ ช่วงปรุงป้ามิตรก็ลืมกดถ่ายอีกค่ะ ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ พักนี้ป้ามิตรเบลอๆ ต่อไปก็จะลงพริกเหลืองกับใบมะกรูดค่ะ ลงไก่ที่เราทอดไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตักขึ้นใส่จานเสิร์ฟเลยค่ะ ไก่ถ้าจะใช้ช่วงปีกบนหรือว่าปีกกลางจะอร่อยนะคะ แต่อันนี้ป้ามิตรใช้ช่วงอกค่ะ ก็จะออกแข็งๆหน่อยค่ะ ไม่มีน้ำมันนะคะ ไม่มีไขมันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมทานแล้วค่ะเพื่อนๆ เมนูนี้สำหรับเป็นกับแกล้มหรือว่ากับข้าวก็ได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ